สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ใน อี พี ที่สองนี้เราจะมาว่ากันในเรื่องของการแปรสภาพยูเรเนียมสองสามแปดมาใช้ในทางการทหารกันต่อครับ ซึ่งถ้าหากใครยังไม่ได้ดูคลิปที่เป็นต้นกำเนิดของยูเรเนียมด้อยสมรรถนะหรือ Depleted Uranium แอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งหากใครเข้าใจเกี่ยวกับจุดกำเนิดของมันแล้ว เรามาต่อกันใน อี พี ที่สองครับ ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับอลลอยชนิดพิเศษตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Staballoy ที่มีส่วนผสมของยูเรเนียมด้อยสมรรถนะครับ มันถูกนำมาใช้ในทางการทหารได้อย่างไร และมีผลกระทบใดบ้างครับ หากถูกนำมาใช้งานในสนามรบจริง เดี๋ยว เอดูเคชั่น จะเล่าให้ฟังครับ ก่อนชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ จากคลิปที่แล้วครับ เราผ่านกระบวนการเสริมสมรรถนะของยูเรเนียมสองสามห้ากันไปแล้ว เราจึงได้เห็นว่าปริมาณของกากยูเรเนียมสองสามแปดนั้น ถือว่าเป็นสัดส่วนที่มีปริมาณสูงอย่างมากครับ โดยใน อี พี นี้ผมจะขออนุญาตเรียก Depleted Uranium นะครับ ในตัวย่อว่า ดี ยู ซึ่งการเก็บ ดี ยู ครับ ตัวนี้ถือว่ามีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก เนื่องจากเป็นสารพิษ และเป็นกากกัมมันตรังสีครับ ที่ต้องเก็บรักษาเป็นเวลายาวนาน ในลักษณะของกากนิวเคลียร์ระดับรังสีต่ำ โดยค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งครับ จะใช้ในการแปรรูปจาก ยู เอฟ หก หรือแร่ยูเรเนียมครับ ที่ถูกสกัดสิ่งเจือปนออก ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการเสริมสมรรถนะ จึงต้องมีการทำให้มีความบริสุทธิ์มากขึ้นครับ โดยการสกัดและเปลี่ยนรูปให้เป็นสารประกอบยูเรเนียมเฮกซิฟลูออไรด์และแปรรูปเป็นโลหะครับที่มีความหนาแน่นสูง เกือบจะเท่ากับทังสเตน แต่ว่ามีราคาที่ต่ำกว่าครับ จึงมีความพยายามที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในหลายรูปแบบ โดยวัสดุชนิดนี้นั้นมีข้อเสียตรงที่ไม่ทนต่อการสึกกร่อนครับ โดย ดี ยู นั้นมีเก็บไว้ในคลังของสหรัฐและรัสเซียครับ มาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เรื่อยมาเป็นจำนวนมากครับ โดยในช่วงที่มีโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นั้น จึงมีการออกแบบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ครับ เพื่อให้ใช้เชื้อเพลิงแบบที่ไม่ต้องเสริมสมรรถนะยูเรเนียม เพื่อที่จะได้นำ Depleted Uranium หรือ ดี ยู ครับ มาใช้ในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ได้ด้วย แต่ว่าเครื่องปฏิกรณ์ประเภทนี้ครับ ก็มีอยู่เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขณะที่อาวุธนิวเคลียร์และเครื่องปฏิกรณ์ของกองทัพเรือครับ ต้องใช้เชื้อเพลิงที่มีความเข้มข้นของยูเรเนียมสองสามห้าสูงมาก โดยเจ้า ดี ยู ครับจึงยังถูกเก็บรักษาไว้ โดยหวังว่าจะมีการพัฒนาเทคนิคในการเสริมสมรรถนะที่มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นครับ จนสามารถนำกากยูเรเนียมเหล่านี้ออกมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง โดยในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ เพนตากอนได้รับรายงานว่ากองทัพโซเวียตนั้นได้มีการพัฒนาเกราะสำหรับรถถัง ซึ่งกระสุนของนาโต้ครับไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ เพนตากอนจึงได้ทำการวิจัยเพื่อหาวัสดุมาทำหัวกระสุนที่มีความแข็งแรงมากกว่าเดิมครับ และหลังจากการทดสอบโดยการใช้โลหะหลายชนิดนั้นนักวิจัยของกองทัพก็ได้ข้อสรุปครับที่การแปรรูปยูเรเนียมด้อยสมรรถนะมาใช้งานในรูปแบบของอัลลอยชนิดพิเศษครับที่มีชื่อว่า Staballoy ซึ่งเป็นโลหะที่มีส่วนผสมของยูเรเนียมด้อยสมรรถนะกับโลหะอื่นๆอีกเล็กน้อยครับ อย่างเช่น ไทเทเนียม โมลิบดีนัม ซึ่งส่วนผสมสูตรหนึ่งครับที่มีการใช้งานกันก็คือยูเรเนียมด้อยสมรรถนะ เก้าสิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ กับไทเทเนียม ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนของไทเทเนียมขึ้นไปถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสเตเบลอยครับมีความหนาแน่นเป็นสองเท่าของตะกั่ว จึงมีการนำมาใช้ทำกระสุนเจาะเกราะและกระสุนวิถีโค้งครับ โดยกองทัพสหรัฐนั้นใช้ยูเรเนียมด้อยสมรรถนะในอลลอยที่มีไทเทเนียมประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวัสดุสำหรับใช้ทำสเตเบลอยครับมีราคาถูกและสามารถหล่อขึ้นรูปได้ง่ายครับ ในขณะที่ทังสเตนนั้นมีราคาแพงและขึ้นรูปได้ยากกว่าครับ และมีการนำยูเรเนียมด้อยสมรรถนะมาทำกระสุนเจาะทำลายครับ เนื่องจากมีคุณสมบัติในการรักษารูปคมและลุกไหม้ได้เองเมื่อกระทบกับเป้าหมายที่แข็งแรง นอกจากคุณสมบัติและประสิทธิภาพที่โดดเด่นในเรื่องของความหนาแน่นที่มีมากกว่าตะกั่วแล้ว จึงมีราคาถูกและหาได้ง่ายครับ ส่วนการใช้งานทังสเตนที่สามารถใช้ได้เช่นกันนั้น จะต้องซื้อจากประเทศจีนครับ ในขณะที่ยูเรเนียมด้อยสมรรถนะมีเก็บไว้ในคลังของสหรัฐประมาณ ห้าแสน ตัน ทำให้งบประมาณในการซื้อกากรังสีระดับต่ำเหล่านี้ครับแทบจะไม่มีเลย ทำให้การนำยูเรเนียมด้อยสมรรถนะมาใช้ครับจึงมีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจดีกว่าการเก็บไว้เฉยๆ ดังนั้นในปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับทั้งสหรัฐ สหภาพโซเวียต อังกฤษ ฝรั่งเศส จึงเริ่มนำยูเรเนียมด้อยสมรรถนะที่เก็บไว้ในคลังนั้นมาเปลี่ยนเป็นหัวกระสุนสำหรับเจาะเกราะ และมีการนำกระสุนยูเรเนียมมาใช้เป็นครั้งแรกในสงครามอาหรับอิสราเอลในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม อีกด้วย โดยยูเรเนียมด้อยสมรรถนะครับที่มีเก็บไว้ในคลังแสงของกองทัพทั่วโลกในปี สองพันสอง นั้นมีจำนวนมากกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ตันครับ โดยประเทศที่เก็บเอาไว้มากอันดับหนึ่งครับได้แก่สหรัฐอเมริกา มีจำนวนมากถึง สี่แสนแปดหมื่น ตันครับในปี สองพันสอง ประเทศรัสเซียครับ สี่แสนหกหมื่น ตัน ฝรั่งเศส หนึ่งแสนเก้าหมื่น ตัน สหราชอาณาจักร สามหมื่น ตัน เยอรมนี หนึ่งหมื่นหกพัน ตัน ญี่ปุ่น หนึ่งหมื่น ตัน จีน สองพัน ตัน เกาหลีใต้ สองร้อย ตัน และแอฟริกาใต้อีก เจ็ดสิบสาม ตันครับ โดยสำหรับการใช้ทางการทหารครับ ยูเรเนียมด้อยสมรรถนะหรือ ดี ยู นั้น ถือว่ามีความหนาแน่นที่สูงมากครับ โดยมีความหนาแน่นสูงกว่าตะกั่วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีน้ำหนักมากกว่าตะกั่วที่มีขนาดเท่ากันครับ เมื่อนำมาทำหัวกระสุนนั้นจึงมีความต้านทานอากาศที่น้อยกว่า และสามารถทะลุเข้าไปในวัสดุอื่นได้ดี เนื่องจากจุดที่ตกกระทบนั้นมีแรงกดดันที่สูงกว่า และกระสุนยูเรเนียมชนิด เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ครับที่ยิงออกไปแล้วก็มักจะระเบิดออกครับเมื่อเกิดความร้อนจากแรงเสียดทาน เนื่องจากมีคุณสมบัติในการลุกไหม้ด้วยตัวเองของยูเรเนียมอยู่ด้วยครับทำให้กลายเป็นระเบิดเพลิงที่มีความร้อนสูง เผาไหม้ทุกอย่างที่อยู่ภายในตัวรถถังและยานเกราะครับ โดยที่ไม่ต้องเสริมสารเคมี หรืออุปกรณ์สร้างแรงระเบิดเพิ่มเข้าไปเลยแม้แต่น้อยครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้นั้นถือว่าเป็นจุดที่มีความเสี่ยงในการทิ้งรังสีตกค้างเอาไว้มากที่สุดครับ ส่วนหลักการทำงานของกระสุนเจาะเกราะรถถังชนิด เอ พี เอฟ เอส ดี เอส นั้น ว่ามันสามารถทะลุผ่านเกราะรถถังเข้าไปได้ยังไงเนี่ย จะขอข้ามไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ดูใต้คลิปแทน นอกจากนี้ครับกระสุนยูเรเนียมก็ไม่ได้ใช้งานเฉพาะกระสุนปืนใหญ่รถถังครับ แต่ยังมีหลากหลายขนาด ทั้งปืนใหญ่ของเรือรบ เครื่องบินโจมตีและปืนขนาดเล็กด้วยครับ โดยมีความเชื่อกันว่ากระสุนยูเรเนียมที่กองทัพสหรัฐใช้นั้น เป็นชนิดที่ไม่มีการเปรอะเปื้อนทางรังสีครับ จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์ของสหประชาชาติได้พบหลักฐานว่ามีการเปรอะเปื้อนรังสีในสถานที่สู้รบ และกองทัพสหรัฐครับก็ได้ออกมายอมรับกับปัญหาเหล่านี้ในเวลาต่อมา ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นครับที่ไม่มีการส่งรถถังรุ่นประจำการหลักของนาโต้และอเมริกาเข้าไปในยูเครนตั้งแต่แรกครับ เพราะรถถังนั้นคืออาวุธสงครามที่มีความเสี่ยงครับที่จะนำกระสุนยูเรเนียมมาใช้งานสูงมาก ในสถานการณ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจวนตัวที่จะพ่ายแพ้ และนั่นก็อาจจะเป็นจุดจบของประเทศยูเครนครับที่ไม่ใช่จุดจบของสงครามก็เป็นได้ ซึ่งกระสุนยูเรเนียมที่กองทัพสหรัฐใช้ครับ จะมีตั้งแต่กระสุนที่มีขนาดไม่เกิน สามสิบ มิลลิเมตร อย่างเช่นกระสุน พี จี ยู สิบสี่ บี ครับ เป็นกระสุนระเบิดเพลิงที่ยิงจากปืน จี เอ ยู แปด Adventure จากเครื่องบิน เอ สิบ Thunderbolt ครับของกองทัพอากาศสหรัฐ และกระสุนขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่มีใช้ในปืน เอ็ม สองสี่สอง ครับของยานเกราะ Bradley และ แอล เอ วี เอ ที ของกองทัพบกสหรัฐ ส่วนกองทัพเรือครับใช้กระสุนขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร พี จี ยู ยี่สิบ ที่ยิงด้วยปืน จี เอ ยู สิบสอง Equalizer ครับของเครื่อง เอ วี แปด บี Harrier และมีการใช้กระสุนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรครับโดยใช้ปืน เอ็ม หนึ่งเก้าเจ็ด จากเครื่อง เอ เอช หนึ่ง Helicopter Gunship นอกจากนั้นครับกองทัพสหรัฐยังใช้กระสุนยูเรเนียมในปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรครับบนรถถัง เอ็ม หนึ่ง Abrams และ เอ็ม หกสิบ เอ สาม และกองทัพเรือสหรัฐครับใช้กระสุนยูเรเนียมในปืนฟาลัง ซี ไอ ดับเบิลยู เอส ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรครับแล้วก็ได้เปลี่ยนไปใช้กระสุนทังสเตนในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะเกิดเพลิงไหม้ นอกจากนั้นยังมีการแปรรูปสำหรับใช้กับแผ่นเกราะหรือ Armor Pad ด้วยครับ เนื่องจากยูเรเนียมด้อยสมรรถนะครับมีความหนาแน่นสูง จึงสามารถใช้ทำแผ่นเกราะที่มีเหล็กประกบอยู่ด้านนอกครับ อย่างเช่นรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง เอช เอ และ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams ที่สร้างหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ มีการใช้เกราะที่เสริมด้วยยูเรเนียมด้อยสมรรถนะที่ลำตัวและด้านหน้าของฐานปืน โดยทางกองทัพรัสเซียเองครับก็ใช้งานกระสุนยูเรเนียมด้อยสมรรถนะด้วยเช่นกัน โดยมีการใช้กับปืนประจำรถถังมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะเป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตรของรถถัง t หกสิบสอง และปืน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับในรถถัง t หกสิบสี่ t เจ็ดสิบสอง t แปดสิบ t เก้าสิบ และ t สิบสี่ อามาตา ขณะที่บางประเทศครับก็อาจจะยังมีการใช้งานอยู่ ซึ่งเป็นการยากครับที่จะสามารถตรวจสอบได้ โดยคาดการณ์กันว่าประเทศที่มีอาวุธเกี่ยวกับยูเรเนียมด้อยสมรรถนะมีประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ประเทศ รวมทั้งสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย กรีซ ตุรกี อิสราเอล ซาอุดิอาระเบีย บาห์เรน อียิปต์ คูเวต ปากีสถาน อิรัก ไต้หวัน และประเทศไทยของเราด้วยเช่นกันครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการผลิตกระสุนยูเรเนียมด้อยสมรรถนะอีกใน สิบแปด ประเทศครับ ซึ่งในขณะที่มีเพียงสหรัฐและอังกฤษเท่านั้นครับ ที่มีขีดความสามารถในการใช้อาวุธยูเรเนียมได้ในสนามรบจริง โดยการใช้งานของประเทศอื่นๆครับ ไม่ถือว่าเป็นอาวุธยูเรเนียมที่แท้จริงตามกฎหมายระหว่างประเทศของการใช้อาวุธ Depleted Uranium โดยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับของยูเรเนียมด้อยสมรรถนะนั้น ผลิตออกมาในรูปแบบของยูเรเนียมเฮกซิฟลูออไรด์หรือ ยู เอฟ หก ครับ โดยบรรจุไว้ในเหล็กรูปทรงกระบอกตั้งเอาไว้บนลานเปิดใกล้กับโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียม โดยแต่ละกระบอกครับจะมี ยู เอฟ หก บรรจุอยู่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด ตัน โดยในสหรัฐประเทศเดียวครับมี ยู เอฟ หก สะสมไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ รวมแล้วประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ตัน ซึ่งในปี สองพันห้า ครับมีการเก็บ ยู เอฟ หก เอาไว้รวม ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง กระบอกครับ เป็นจำนวน หกแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย ตัน ซึ่งการเก็บ ยู เอฟ หก ในระยะยาวครับจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพ และมีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยครับ เนื่องจากมีคุณสมบัติทางเคมีที่ไม่เสถียร เมื่อ ยู เอฟ หก ได้รับความชื้นจากอากาศครับจะทำปฏิกิริยากับน้ำในอากาศ และกลายเป็นยูเรเนียมฟลูออไรด์และไฮโดรเจนฟลูออไรด์ครับ ซึ่งสารประกอบทั้งสองชนิดนี้ละลายได้ง่ายครับ และเป็นอันตราย โดยการเก็บไว้ในภาชนะทรงกระบอกครับ จะต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด เพื่อหาร่องรอยของการสึกกร่อนหรือการรั่วไหล โดยประมาณการอายุของภาชนะเหล็กทรงกระบอกครับ คาดว่าจะอยู่ได้หลายสิบปี ซึ่งในสหรัฐอเมริกาครับ มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับยูเรเนียมเฮกซิฟลูออไรด์หลายครั้งมาก โดยรัฐบาลครับจะต้องแปรรูปทำให้เป็นของแข็ง โดยการเปลี่ยน ยู เอฟ หก จากของเหลวครับ ให้อยู่ในรูปของยูเรเนียมออกไซด์ก่อนที่จะทำการทิ้งครับ และการกำจัดทิ้ง ยู เอฟ หก ทั้งหมดครับจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายประมาณ สิบห้าถึงสี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียว ซึ่งยูเรเนียมด้อยสมรรถนะบริสุทธิ์ครับมีอันตรายของรังสีที่ค่อนข้างต่ำ โดยต่ำกว่ารังสีจากยูเรเนียมตามธรรมชาติรวมประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื่องจากยูเรเนียมที่มีกัมมันตภาพรังสีสูงนั้นได้ถูกแยกออกไปแล้วครับ นอกจากนั้นยูเรเนียมที่เหลืออยู่ก็ยังมีครึ่งชีวิตที่ยาวนานมากครับ ประมาณ สี่จุดสี่หก พันล้านปี ซึ่งมีข้อแตกต่างจากยูเรเนียมธรรมชาติ ตรงที่สัดส่วนของแต่ละไอโซโทปนั้นมีค่าที่ไม่เท่ากันครับ แต่ก็ยังมีคุณสมบัติทางเคมีที่เหมือนกันอยู่ครับ สามารถเกิดการลุกไหม้ได้เอง และเมื่อเกิดการสึกกร่อนในสภาวะที่มีน้ำและอากาศ จะทำให้เกิดเกลือยูเรเนียมครับที่ไม่ละลายน้ำ และเกลือยูเรเนียมแบบที่ละลายน้ำได้ครับ ซึ่งเป็นอันตรายและสามารถสะสมในหลายอวัยวะเช่น ตับม้ามและไต โดยเกลือยูเรเนียมครับมีอันตรายทางเคมีที่มากกว่าอันตรายทางรังสี โดยอันตรายทางรังสีนั้นครับจะขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของยูเรเนียม ซึ่งอันตรายครับที่เกิดจากการได้รับ depleted uranium มีการยืนยันจากผลที่เกิดขึ้นในการใช้กระสุนยูเรเนียมในสงครามอ่าวเปอร์เซียครับ โดยผู้สังเกตการณ์บางคนเชื่อว่าการได้รับยูเรเนียมหรือสารประกอบยูเรเนียมนั้นอาจจะทำให้เกิดหรืออาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการ Gulf War Syndrome ครับ แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากครับที่ยังไม่เชื่อเกี่ยวกับหลักการนี้ ขณะที่ในระยะยาวครับประชากรที่อาศัยอยู่บริเวณที่มีการใช้กระสุนยูเรเนียมครับอาจจะทำให้เกิดผลกระทบจากการได้รับยูเรเนียมเป็นเวลาต่อเนื่อง และสามารถทำให้เกิดความเสียหายกับไตของคนได้ โดยจากการศึกษาครับพบว่ายูเรเนียมด้อยสมรรถนะนั้นยังมีพิษต่อสัตว์ทดลองในลักษณะของการเป็นอันตรายต่อเซลล์ครับและเป็นอันตรายต่อยีนส์รวมทั้งเป็นสารก่อให้เกิดมะเร็งอีกด้วย โดยในทางระบาดวิทยาครับชี้ให้เห็นว่ายูเรเนียมนั้นทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์ของคนโดยตรง และจากการศึกษาในหนูและกบครับพบว่ายูเรเนียมที่ละลายน้ำได้นั้นมีฤทธิ์ทำให้ตัวอ่อนเกิดใหม่นั้นมีรูปร่างที่ผิดปกติ ซึ่งผลกระทบของยูเรเนียมด้อยสมรรถนะครับต่อสุขภาพของคนนั้น อาจจะยังไม่มีข้อสรุปครับเนื่องจากข้อมูลและตัวอย่างที่ได้รับนั้นมีจำนวนน้อยมาก โดยหลังจากที่มีการใช้กระสุนยูเรเนียมในการสู้รบ สามารถตรวจพบสารยูเรเนียมและสารประกอบของยูเรเนียมในดินและน้ำครับหรือบนเครื่องมือหรือในอาคารบ้านเรือน จึงมีอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนในระยะยาวและระยะสั้นที่แตกต่างกันไปครับ เนื่องจากสารตกค้างนั้นต้องใช้เวลานานหลายร้อยปีกว่าจะเสื่อมสภาพลงจนหมด หากชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับกับ Education สาระแบบสั้นๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้